สวัสดีครับผม สวัสดีตอนแลงๆ พี่น้อง แลงนี้ผมมาใส่เบ็ดอีกแล้วครับ นี่ครับผม เบ็ดเอามา 100 คันครับมื้อนี้ กับเหยื่อขั้นเทพแล้วครับ เหยื่อฮวกครับผม นี่ก็เจ้าของนาเพิ่นก็ใส่คือกันนะครับนี่ ขอเพิ่นใส่นำครับ โอ้ นางเพิ่นก็ใส่ นี่ครับ หลังแรกใส่ไปแล้วครับนี่ เหยื่อฮวก ใส่จมครับมัน นี่ครับ รอติดตามเด้อมื้อแลง มายามนำกันครับพี่น้อง มื้อแลงครับ ทรงคือสิครึ้มๆ นี่แหละครับ เดี๋ยวขอใส่กันครับ จั่งมายามนำกันครับพี่น้อง พี่น้องครับ แล้วแล้วครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับผม เกือบค่ำ <laughs> เกือบมืดครับ คืนนี้ถ้ามาลุ้นนำกันได้อครับพี่น้อง ยามนำกันครับ โอ้ เสียงเขาเจ้าตัดหญ้าครับ ปูนใส่มาจากกระท่อมพุ้น ปูนกระท่อมพุ้นครับ ใส่มาขึ้นมาเรื่อยๆ มาฮอดพี้แล้วครับ พุ้น วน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 ไปนี่ละพี่น้อง อ้อมกลับขึ้นมานี่แหละครับ ถ้ารอยามนำกันมื้อคืนนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็สิย่างเมืองกลับอยู่ครับ หามันหลอนจะได้เสียบเหยื่อไว้ครับ พี่น้อง มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว อุ้ย ปลาค่อตัวงามเลยครับ สวยๆ เลยพี่น้อง นี่ อุ้ย ว่าแม่นตัวน้อย ว่าแม่นเด้อครับนี่ ใหญ่เติบ พุ้นนะ โอ้ กำเต็มมือดีครับผม โอ้ แต้มแรกแหกหมานแล้วครับพี่น้อง อย่าลืมครับ มื้อแลง ติดตามครับ ติดตาม เก็บกันครับผม โอ้ พี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมืดตึ๊บมาเลยครับ ลมก็แฮง ข้างหลังนี่ครับ คอเขาพันจุ่มไว้เลยครับ แต่ว่าคือเงียบๆ โอ้ โอ้ อยู่ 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 โอ้ครับ ยังอยู่ ยังอยู่ นี่ครับ สวยๆ ครับผม เก็บกันครับพี่น้อง ฝนติดตกครับ ครับ ถือบักหลายหลังเลยนะครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายครับ ฟ้าเหลี่ยมแป๊บๆ แต่ว่าหลังนี้ครับ มันดึงแฮงๆ ครับ เลยอยากถ่ายเบิ่งพี่น้อง อุ้ย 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 พี่น้อง อุ้ย ปลาค่อนี่ อุ้ย บิ๊ก บิ๊ก บิ๊กไส้ บิ๊กไส้ โอ้โห บักใหญ่เลยพี่น้อง เออ สุดยอดครับตัวนี้ กำบ่หุมเลยครับ กำบ่หุมเลยพี่น้อง อ๋อ หมานคัก หมานคัก มาเก็บกันครับ ฟ้าฝนฮ้องบุ้มบั่มบั่มแล้วครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง ย่างกลับมาครับ หมานคัก บ่ได้ถ่ายครับ ฝนตก เปียกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโตครับพี่น้อง โอ้ หมานคัก ย่างกลับได้เก้าโต นี่บักใหญ่เลยครับ กำบ่หุมเลย <laughs> สุดยอดครับผม มา คืนนี้จั่งมายามนำกันครับ กลับบ้านไปหากินข้าวกันครับ เนาะ เวลามายามแล้วครับ เอาเบ็ดมาเติมครับ <laughs> มาก็จักสิได้ใส่บ่ดอก เอามาเผื่อๆ ครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง สิหมานบ่ หลังแรกนะครับ หลังแรก ได้หลังแรก นี่ โอ้ เหยื่อหล่อนครับ พี่น้อง ถืกแล้วครับผม โอ้ ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง แต้มแรกแหกหมาน ปลาเข็งครับ แม่บักใหญ่เลย ยามมาประมาณหลังที่ 8 ที่ 9 นี่แหละครับ นี่ ปลาเข็งแม่บักใหญ่ครับ เก็บก่อนครับผม แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับ โอ้ ทางนี้ไม่ลุ้นครับ หนาคันเบ็ดเนาะ เบ็ดกุ้ง นี่ โอ้ ดึงครับ ดึง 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 น้ำขึ้นเลย ปลาค่อครับ ปลาค่อ ปลาค่อน้อย ครับ ครับ โอ้ กินเลย แต้มที่สองครับผม เก็บพี่น้อง เก็บ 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 <laughs> ดูพี่น้อง ยามมาบักหลายหลังนะครับ มีหลังนี้ถืกแล้วครับ โอ้ย ว่ามันยามมา 30-40 หลังเหรอ มันก็จะถืกครับ ค่อครับผม ขอตัวงามๆครับ ข้างหน้าเสียงดิ้นนี่พี่น้อง เสียงดิ้นข้างหน้าอีกครับ โอ้ กินเลิกครับ ป๊าด คุณ โอ้ ผมปลดกันครับพี่น้อง กินเลิกโพด ไปครับ ไปเบิ่งทางหน้ากันครับ เสียงดิ้นอยู่ดิ แต่ดิ้นบ่แฮงหรอกครับ หลังนี้หล่อน เนื้อหล่อนครับ เสียงดิ้นอยู่หลังใดเลย ปลาแล่นเนาะ ปลาแล่นตำกอเขาครับ หลังนี้ก็บ่แม่น เสียงดิ้นอยู่ โอ้ คือสิอยู่ไกลแท้ โอ้ พี่น้อง หลังนี้ หลังนี้ ต้องแม่นแท้ๆ นี่เบ็ดจมเลย โอ้ เห็นตัวปลาแล้วครับ ปลาค่อน้อย โอ้ย เห็นแล้วครับ ปลาอยู่ใต้น้ำ แต่อันนี้คือบ่ดิ้น ตัวใดมันดิ้น หรือว่ามีถึงข้างหน้าอีก บ่หมานเลยพี่น้อง หลายหลังแล้วครับ เบ็ดสิเบิดละ โอ้ บัดวังแลงนี่ส่งคือครับ วังแลงนี่ว่ามันพระเอก ถึงแล้วพี่น้อง พันกอเขาเองนะ ปลายังไหนเป็นปลาค่อ โอ้โห โอ้โห สวยงามแล้วครับ ตัวใหญ่ก็มูดแล้วครับนี่ ตัวใหญ่ตอนรอบดึกครับ รอบมายาม บางแลง ตัวใหญ่กว่านี้ครับ บางแลงนี่ โอ้ กินลึกอีกแล้ว ถืกเรียงกันเลยครับ หลังต่อจากกันเลยครับ ไฮ่เดียวกันพร้อม ค่อน้อย <laughs> ปลาค่อใส่ป่น ใกล้สิเบิดแล้วล่ะครับ ประมาณ 10 หลังนี่แหละครับ นี่พี่น้อง ถืกแล้วครับ มันคือปลาดุกแท้ โอ้ย ปลาดุกอีหลี แนมเห็นหนวดแล้ว ปลาดุกครับ ปลาดุก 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 พี่น้องเห็นบ่ เห็นครับ เห็นบ่ครับ ปลาดุก โอ้ย ติดนิลแท้ โอ้ย เอามันก่อนพี่น้อง มันสิหลุด มาแล้ว มาแล้ว พี่น้อง ปลาดุกครับ ตัวแรกเลยครับ ตัวแรก ตัวแรก ปลาดุก งามครับ เหลืองหุ้งดีครับ ยอดครับ มาแล้ว มาแล้ว ปลาดุกแต้มแรก ปลดอาวุธมันก่อนครับ ปลดอาวุธ เรียบร้อยครับผม ใส่กระสังก่อน น้อง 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 โอ้ย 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 เป็นครับ ไปยังไง มันก็ป๊อด เกี่ยวอุ้มเลย โอ้ย โอ้ย ดึงแฮงพี่น้อง ลองดูกันพี่น้อง ปลาหยัง เป็นปลาหยังครับ ครับ พอครับ พอ ไอ้ช่อนอีกแล้ว ไอ้ช่อน ไอ้ช่อน พี่น้อง ตัวงามๆ ครับ ใส่สวยๆ อีกแล้วครับ โอ้ หนึ่งพัน เกี่ยวหญ้า กินลึกครับ เก็บครับผม โอ้ย พี่น้อง เบิดแล้วล่ะ คือสองหลังครับ นี่นะครับ หลังถืกปลาค่อใหญ่บางแรงครับนี่ แล้วก็นั่นหลังสุดท้าย เอ้า หลังสุดท้ายเป็นสั้น โอ้ ถืก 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 อ๋อ ว่ามันก็ถืก หลังสุดท้ายถืกเนาะ เห็นไหม เห็นไหม นี่ยังอยู่ ยังอยู่ อ๋อ หลังสุดท้ายถืกเสย พุ้นน่ะ มันเกี่ยวกับเขาที่ละ ปลาค่อครับ ปลาค่อนี่ เห็นแล้ว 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 จ้า คันเบ็ด โอ้โห โอ้ย จะปลาค่อตัวงามๆ เลยครับ สุดยอด นี่ตัวนี้ ตัวงามครับ ถืกฝั่งตรงข้ามกับปลาค่อใหญ่ นี่ โอ้ย มาอีกแล้วครับ หลังสุดท้ายพอดี พอดีเลย มีเบ็ด เสียใส่ต่อขึ้นไปอีกครับ เก็บปลาครับพี่น้อง แล้วก็สิใส่เบ็ดเติมอีกครับ พี่น้อง ย่างกลับครับ ถืกปลาดุกครับผม ปลาดุกน้อยครับ ท้องคือไข่แท้ นะครับ ตัวบ่ใหญ่หรอกครับผม ตัวกำลังป่นแซ่บๆ เก็บครับผม ไปครับพี่น้อง ดอกย่างกลับครับ น่ะ คันเบ็ดไหมครับ โกงลงไปพุ่น พันกอเขาอุ้มนะครับ เบิ่งกัน ปลาอย่างน้อยเนาะ ดึง ดึงนะ ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้ หลุด หลุด เกือบหลุดครับ ครับผม กำลังงามๆ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ถืกแล้วครับ ปลาค่อครับผม โอ้ น้ำขึ้นเลิกเถอะ สวมบูท นี่ครับ ขอ ใส่สวยๆ กินลึกอีกแล้ว เก็บครับผม อีกแล้วนะ ไปแล้ว เงียบ มันปะคอ มันหลุด เกี่ยวอันใดล่ะ มา มา นี่ ช่อน ซ้ำๆ กันหมดเลยครับ ตัวกำลังงามๆ กินลึกอีกแล้วครับ โอ้ ลึกสุดตัวเลย ปลด จักสิรอดบ่บุนี่ ปลดปลาก่อนครับพี่น้อง ยามกลับด้วยครับ เบิดแล้วครับพี่น้อง ยามไปแล้วก็ย่างกลับมาฮอดหลังแรกแล้วครับนี่ เบิด เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับ ว่าสิได้หลายส่ำใดพี่น้อง พี่น้อง ผลงานครับ งานใส่เบ็ด ยามรอบเดียวเลยครับนี่ โอ้ ตายหลายตัวครับ มันกินเลิกไหมพี่น้อง นี่ครับ ได้ปลาดุกสองตัว ปลาค่อก็หลายตัวเติบครับ ตายก็หลายครับ กินเลิกแฮง เบ็ดเอามาก็ใส่บ่เบิดซ้ำ อ่ะ พี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่ครับ คันมักครับพี่น้อง อย่าลืมครับ กดติดตามให้นำแหน่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมว่าสิลาไปส่ำนี้ก่อนเด้อครับ คลิปมันสิยาวครับ คลิปหน้าค่อยเบิ่งตอนกู้เบ็ดนะครับเนาะ นี่ครับ ผลงานเฮา รวมกับอันบางแลงก็ โอ้ หมานแล้วครับ หมาน หมานแฮง บางแลงก็ได้ตัวใหญ่ บางแลงได้ไปเก้าตัวครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปกู้เบ็ดครับพี่น้อง สวัสดีครับผม พี่น้องครับ เบิ่งผลงานครับ ใส่เบ็ด ยามมาตอนว่างานนี่แหละครับ นี่ผลงานยาม อันนี้ไปกู้มาครับ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่ง คลิปกู้เบ็ด แต่ว่าหังเกิดอุบัติเหตุหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง หลานบ่สำบายครับ ต้องพาไปโรงพยาบาล เป็นไข้ครับ โทรไปเอิ้น ผมก็เลยต้องกู้เบ็ดไวครับ <laughs> เสียบเหยื่อปุ๊บได้กู้กลับเลย ปลดเอาฮวกคืนครับ ได้มาห้าตัวครับ บางกู้ อยู่ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง กับปลาดุก อันนี้ตอนยามครับนะ เดี๋ยวผมจะเทให้เบิ่งครับ กู้ว่างั้น ปลาดุกตัวหนึ่ง นี่ ดูครับ นี่ครับพี่น้อง งานใส่เบ็ดมื้อนี้ครับ หมานเติบ ทั้งปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็งตัวหนึ่งครับ สุดยอดแล้วครับ หมานคือเก่า หมานคือเก่า ลาไปส่ำนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับผม